สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งการผ่าบักเหลี่ยมครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ มาใกล้ๆ นี่ นี่ ผ่าเคิ่งแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เฮากินหม่องขาวๆ มัน เอาไม้จิ้ม เดี๋ยว อันนี้มันมีสองฮู เดี๋ยว หน่วยนี่ สามบ่ นี่ครับ นี่ เฮากินหม่องขาวๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กินหม่องขาวๆ มัน เดี๋ยวมาเบิ่งอีกนี่ มาเบิ่งในกะต่าว่ามื้อนี้ผลงานได้หลายส่ำใด เอากล้องมา นี่ เบิ่งพี้ นี่ครับ
ใจเย็นๆ ค่ะ
ปึ๊บ มาพี้บัดนี้ มาผ่า ผ่าแบบนี้ นี่ บัดนี้เฮาก็เอาไม้จิ้มครับ นี่ครับ อันที่ผ่าแล้ว ทุกท่านเบิ่งครับ นี่ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เอาไม้จิ้มเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติมันก็จะออกมันๆ ครับ ให้เห็นทุกอันนี้นำแน่ เดี๋ยวผ่าโชว์ก่อน
มันเห็นมีด
นี่ครับ นี่ ปึ๊บ เอาอีก เอาได้สัก 2-3 นาที นี่ครับ บางอันมีหน่วยเดียว ในเดียว โอ้ ประมาณ นี่ครับ พอบ่นี่ อิ่มบ่
พอแล้ว เยอะแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นยังกินอีก นี่ครับ สามอัน เฮากินข้างในมันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ